ก็เพราะเธอคือคนที่ใช่ ในวันที่ผิด
มึงเป็นชู้กับผัวกูจริงๆอีดอกรัก ฉลวย ฉลวย มึงต้องตาย มึงต้องตายอีดอกรักมึงต้องตาย มึงต้องตาย อีดอกรัก มึงต้องตาย มึงต้องตาย ช่วยด้วย มึงต้องตาย ช่วยด้วย คุณย่า นี่ ปล่อยคุณย่านะ คุณย่า แกทำอะไรอ่ะ มึงต้องตายอีดอกรัก
ไปสิ ไปสิ
คุณแม่ครับคุณแม่ คุณแม่ หยุดนั่น คุณแม่เป็นไงบ้างครับ ใบบุญ ใบบุญ ขอดูแผลหน่อย เลือดออกเยอะมากเลยนะแต่ว่าแผลไม่ลึกเท่าไหร่
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณแม่ครับ
นี่มันอะไรกันคะคุณย่า ผู้หญิงคนนั้น เข้ามาทำร้ายคุณย่าทำไมกันคะ
ไม่รู้เหมือนกัน อีฉลวย แกกล้าทำกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ
คุณแม่ครับ
ขอบใจ
คุณแม่แน่ใจนะครับ ว่าจะไม่ให้หมอตรวจดูอาการซะหน่อย
แม่ไม่เป็นไรมากหรอก แค่ตกใจ นึกไม่ถึงว่านางฉลวยมันจะกล้าบุกมาทำลายแม่ถึงบนห้องอย่างนี้
พี่ฉลวยอ่ะบ้าไปแล้วจริงๆค่ะคุณนายขาพวกที่โรงครัวเขารู้กันทั่วเลยนะคะตั้งแต่พี่ฉลวยทะเลาะกับผัวก็ดูเปลี่ยนไปดูเพี้ยนเพี้ยนไปเลยอะค่ะแต่ก็ไม่นึกนะคะว่าจะเพี้ยนได้ขนาดนี้
โชคดีนะครับเนี่ยที่ผมกลับมานอนที่บ้านนี้
โชคดีจริงๆค่ะเพราะว่าคุณรวยรินไม่อยู่ไปนอนบ้านเพื่อนหลายวัน เหลือแค่คุณใบบุญกับใบสีแค่สองคนยังไงก็เอาพี่ฉลวยไม่อยู่หรอกค่ะ
โอ้ย เจ็บอ่ะแม่ เนี่ย โชคดีนะแม่ ที่เราได้ยินเสียงของหล่นเลยวิ่งไปช่วยคุณย่าทัน แต่ใบบุญไม่เข้าใจเลย ว่าคนที่ชื่อฉลวย เขาเข้าไปทำร้ายคุณย่าทำไมกัน โอ๊ย เจ็บอ่ะแม่ แผลคงจะลึกอ่ะ
สมน้ำหน้าอีนางดอกรักมัน มันคงไปทำอะไรให้นางฉลวยมันเจ็บใจละสิ แหม อีนางฉลวยเนี่ยมันน่าจะบีบคออีนางดอกรักเนี่ยให้มันคอหักตายไปเลย
แกรู้ไหมว่าเมียแกทำอะไรฉัน เมียแกจะฆ่าฉัน แกต้องไปจัดการกับมันอย่าให้มันมาทำร้ายฉันอีก
ตอนนี้นางหลวย มันไม่รู้ไปไหน มันคงจะกลัวคุณนายเอาเรื่องมันมั้ง มันก็เลยหนีไปไหนตอนไหนก็แล้ว
เฮ้ย
นี่คุณแม่กำลังสงสัยว่าคุณพ่อจะมีอะไรกับแม่นางใบบุญเหรอคะ เมื่อกี้หนิมได้ยินที่คุณพ่อกับคุณแม่ทะเลาะกันนะคะ
แม่ว่าแม่เนี่ยดูไม่ผิดหรอกแต่แม่ไม่มีหลักฐานหรือว่าพยานอะไรทั้งนั้นน่ะ
งั้นหนิมจะเป็นคนหาหลักฐานให้คุณแม่เองค่ะ ถ้าคุณพ่อมีอะไรกับแม่นางใบบุญจริง หนิมจะประจานให้ได้อายคนทั้งเมือง ทั้งแม่ทั้งลูกมันเลย นางใบบุญมันพิมพ์อะไร
น้องใบบุญ
พี่เอก
นี่กระดาษอะไรเหรอน้องใบบุญ
อ๋อ งานที่ใบบุญรับมาพิมพ์ไงคะ ก็งานที่พี่เอกแนะนำให้ใบบุญนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เออ พอดีเลยอ่ะ พอดีพี่เพิ่งรู้ว่า เมื่อคืนเนี่ยฉลวยบุกไปทำร้ายคุณดอกรักถึงบนห้องนอน นี่มีใครเป็นอะไรบ้างไหม
โชคดีนะคะ ที่ลุงระบินช่วยทัน ก็เลยเจ็บคนละนิดคนละหน่อยนะคะ
โธ่
ทำไมทำอย่างนี้อะคะ งานของใบบุญเสียหายหมดเลยอะ
นี่ทั้งสองคนหยุด ไม่หยุด
ถ้าคุณแม่จะตีใบบุญกี่ที ผมก็จะตีถึงเท่ากันสนิมหันหลังมา
ผูกบ่วงใบบุญด้วยความคุณใจ บังคับใครให้ทน ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน